คนบางคนถึงแม้ว่าจะร่ำรวยแค่ไหน แต่ก็โชคร้ายสุดๆ นี่มันครั้งที่สามแล้วนะที่ฉันตกท่อแบบเนี้ย ส่วนอีกคนก็โชคดีสุดๆเลยล่ะ ฉันอยากดื่มอะไรสดชื่นสดชื่นสักหน่อย โอ้ นี่มันน้ำอัดลมนี่นา ฉันก็อยากจะซื้อขวดใหญ่อยู่หรอกนะ แต่เงินไม่พออ่ะ เอ๊ะ งั้นซื้อขวดเล็กก็ได้ นี่มันผ่อนคลายมากเลยอ่ะ โอ้ สวัสดีตอนเที่ยงค่ะ เอานี่ไปเลยค่ะ โอ้เย่ แบบนี้ฉันได้อีกขวดหนึ่งฟรีใช่ไหมคะ ยินดีด้วยนะคะ ใช่ค่ะ เอาน้ำอัดลมอีกขวดไปเลยค่ะ แล้วคราวนี้ฉันจะโชคดีอีกไหมนะ ฉันได้ขวดฟรีอีกแล้วล่ะค่ะ ว้าว คุณโชคดีมากเลย เอาไปเลยค่ะ เจ๋งไปเลย ขอบคุณนะคะ แต่พวกเราก็รู้ว่ามีอาเธอโชคดีมากแค่ไหน ฉันได้รางวัลอีกแล้วค่ะ ได้ฟรีสามรอบเลยเหรอเนี่ย ได้อีกแล้วเหรอคะ เอาไปเลยค่ะ ตอนนี้ดูเหมือนเธอโกงแล้วนะเนี่ย ได้รางวัลอีกแล้วเหรอคะ ถ้ามีอาจะโชคดีขนาดเนี้ย ร้านนี้เขาคงจะเจ๊งแล้วละมั้ง ฉันไม่อยากจะเชื่อเลย มันเป็นแบบนี้ไปได้ยังไงนะสวัสดีครับ ผมขอซื้อน้ำอัดลมหน่อยสิครับ ขอโทษทีนะคะ แต่มันหมดแล้วล่ะค่ะ นี่คุณคะ คุณมาซื้อกับฉันก็ได้นะคะ ว้าว เยี่ยมไปเลย ยังไงฉันก็กินไม่หมดอยู่แล้วล่ะ งั้นฉันเอามาขายหน่อยดีกว่าเนอะ ทุกคนก็อยากจะได้ของฟรีแบบนั้นกันอยู่แล้วล่ะ โรสก็อยากได้เหมือนกัน แต่ดูเหมือนว่าพอเธอเปิด มันก็หกเต็มตัวเธอไปหมดเลย นี่มันไม่เห็นจะมีอะไรเลย ฉันเปื้อนไปทั้งตัวเพราะแบบนี้เนี่ยนะ แต่นี่ก็ไม่ใช่ปัญหาหรอก ฉันยังมีเหลืออีกตั้งเยอะ งั้นฉันก็ยังมีโอกาสที่จะได้รางวัล ทำไมมันมีฟองแบบนี้อีกแล้ววะ สาวสุดร่ำรวยก็โชคร้ายแบบนี้เสมอเลยล่ะ นี่มันกฎของเมอร์ฟี่ข้อไหนกันเนี่ย คริส มานี่เดี๋ยวนี้เลยนะ ให้ผมช่วยเลยดีครับคุณโรส ช่วยเปิดขวดน้ำอัดลมให้ฉันที ฉันจะดูฝาพวกนี้อ่ะ เอองั้นก็ได้ครับ นี่ไงล่ะครับ อืม อันนี้ไม่เห็นจะมีอะไรเลย โอ้โห เธอเขย่าขวดก่อนที่จะส่งมาให้ฉันใช่ไหม นี่ เปิดขวดนี้เลยนะ โรสเธอไม่ควรเล่นกับเรื่องโชคลางหรอกนะ หรือว่าเธออยากจะเจอแบบนี้ โอ้ ตาสวยๆของฉัน อ่าฉันได้ขวดฟรีแล้วล่ะ ยินดีด้วยนะครับ มันคุ้มกันจริงๆเหรอเนี่ย ฉันต้องได้เป็นดาราแน่นอน จริงด้วยครับ อย่าเพิ่งกดปิดลิฟต์นะคะ รอฉันก่อน ขอโทษทีนะครับ นี่ลิฟต์สำหรับ วี ไอ พี เท่านั้นครับ แต่ฉันรีบมากเลยนะคะ พวกเขาใจดำจังเลยอะ ที่รัก คุณคือแสงสว่างในดวงใจของผม แล้วนางเอกของฉันไปไหนเนี่ย พวกเราเริ่มถ่ายกันมาตั้งนานแล้วนะ แล้วแบบนี้ทำไงกันดีอะครับ แต่โรสเธอไม่เคยจะโชคดีเลยล่ะ โอ้ไม่นะ พวกเราจะต้องตายอยู่ในนี้หรือเปล่าเนี่ย ช่วยด้วยครับ ใครก็ได้ช่วยด้วย เธอไม่รับโทรศัพท์เลยอะกล้าดียังไงมาทำงานสายนะ ผมหายใจไม่ออกแล้วล่ะครับ ในนี้ก็ไม่มีสัญญาณเลยด้วยสิ ฉันโทรไปบอกผู้กำกับก็ไม่ได้ ฉันจะไม่ทำงานกับสาวคนนั้นอีกแล้วล่ะ กาแฟของคุณมาแล้วค่ะ แหวะ นี่ไม่เห็นจะอร่อยเลย โอ้ฉันคิดว่าเรารอดแล้วล่ะ เธอเหมาะกับบทนี้มากเลยนะ เข้าไปถ่ายเลยก็แล้วกัน เงินได้เลยค่ะ ผมจะไปได้ยังไงถ้าหัวใจของผมยังอยู่กับคุณน่ะ เดี๋ยวก่อนนะคะ งั้นก็อยู่กับฉันสิคะ นี่มันต้องเป็นผลงานชิ้นเอกแน่เลย ผมชอบมากเลยละพวกเขาแสดงได้ดีมากเลยนะเนี่ย คุณคือพระอาทิตย์ ส่วนผมก็เป็นดวงจันทร์ แต่ฟากฟ้าก็พรากเราจากกันไม่ได้หรอก อะไรเนี่ย ทรูมวูดเขามีดาราใหม่อีกแล้วเหรอ แบบนี้ห้ามให้คุณโรสเห็นข่าวนี้เลยนะ งั้นโจทย์ของวันนี้ก็คือความคิดสร้างสรรค์ พวกเธอใช้ความคิดสร้างสรรค์ให้เต็มที่เลยนะ ตอนนี้พวกเธอไปสร้างผลงานชิ้นเอกกันได้แล้วล่ะ โชคดีนะทุกคน สาวสุดร่ำรวยอย่างโรส เธอมั่นใจในการใช้พู่กันแบบนี้มากเลย เธอเรียนวาดรูปกับอาจารย์มืออาชีพมาตั้งแต่ตอนเธอเป็นเด็กแล้วล่ะ สำหรับสาวไม่ค่อยมีเงินอย่างมีอานั้น เธอคงต้องอาศัยโชคของเธอแล้ว เพราะว่าเธอไม่ค่อยเก่งเรื่องศิลปะสักเท่าไหร่ เอ้ยอย่าไปสนใจเลยนะ ยังไงฉันก็ไม่รู้วิธีดีๆอยู่แล้วนี่ รูปภาพชิ้นไหนจะเป็นรูปที่ชนะกันนะ รูปภาพที่ปิดตาวาด หรือจะเป็นอีกรูปที่ตั้งใจทำสุดๆ โอ้บอตติเชลลี่ของฉัน โรส เธอทำได้ดีกว่าที่ฉันคิดไว้อีกละ แบบนี้ต้องได้เอแน่นอน เดี๋ยวก่อนนะ นี่มันอะไรกันเนี่ยใครจะได้เป็นผู้ชนะหรอ แน่นอนก็ฉันนะสิหวัดดี นายต้องรีบมาดูรูปเดี๋ยวนี้เลยนะ รีบๆมาเลย อยากรู้จังว่ารูปภาพของมีอามันสวยตรงไหนนะ ใช่ พวกเรากำลังรอนายอยู่เลย นักวิจารณ์ศิลปะชื่อดังกำลังมาแล้วเลยจ้า ฉันมาแล้วล่ะ ดูงานศิลปะของลูกศิษย์ฉันสิ มีอา นี่คือคุณยัง นี่เป็นครั้งแรกเลยนะเนี่ย ที่ฉันได้เห็นผลงานของศิลปินที่มีความสามารถมากขนาดเนี้ยอ๋อ นี่มันไม่น่าเชื่อเลย ดูเหมือนว่านักเรียนธรรมดาธรรมดาก็จะกลายเป็นศิลปินผู้สร้างผลงานชิ้นเอกแล้วล่ะ โอ้ไม่นะ แบบนี้คุณโรสต้องโกรธมากแน่เลย พวกเราต้องทิ้งหนังสือพิมพ์ฉบับนี้ไปเลยล่ะ คุณช่วยถ่ายรูปให้ฉันหน่อยได้ไหมคะ จะไม่ทำงานกับเงินเล็กน้อยแค่นี้หรอกนะ สำหรับสาวไม่ค่อยมีเงินอย่างมีอาแล้ว การจะจ้างช่างภาพมืออาชีพแบบเนี้ยมันก็แพงเกินกว่าที่เธอจะจ่ายไหว แล้วเธอหวังว่าจะได้อะไรเลยจ๊ะ โอ้ สวัสดีค่ะคุณโรส สาวไม่ค่อยมีเงินคนนั้นมาทำอะไรที่นี่นะ แค่นี้ก็คงจะพอนะจ๊ะ ฉันอยากได้รูปที่มันดู perfect ที่สุดน่ะ คุณคิดว่าไงคะ ฉันไม่ค่อยชอบทรงผมของฉันเท่าไหร่เลยอะคริส ผมมาแล้วเหรอครับ ช่วยทำให้ผมของฉันดูปลิวๆหน่อยได้ไหมอะพัดให้แรงๆหน่อยสิ ทำให้มันเร็วๆหน่อย แบบนี้ไม่ได้เรื่องเลยนะ ใช่ การจะเอาใจสาวเอาแต่ใจแบบนี้มันก็ยากสักหน่อย แล้วถ้าเป็นแบบนี้ล่ะครับ ฉันอยากได้ลมแรงๆกว่านี้อีก ผมว่าอันนี้น่าจะช่วยได้นะครับ โอ้โห นี่มันแรงเกินไปแล้วล่ะ ฉันจะปลิวแล้วเนี่ย หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ รีบปิดมาเลย ว้าว นี่มันอะไรกันเนี่ย เงินปลิวว่อนเต็มไปหมดเลยอะ พอกันที ฉันไม่ถ่ายแล้วล่ะ คริส มานี่เดี๋ยวนี้เลยนะ เธอดูตลกมากเลยอะ <laughs> คุณคะ ช่วยถ่ายรูปให้ฉันหน่อยได้ไหมคะ เอ๊ะ ก็ได้จ้ะ ไม่มีปัญหา อยากรู้จังว่าคราวนี้กระดาษมันจะเขียนว่าอะไรบ้างนะ ว้าวฉันได้หมากฝรั่งกินฟรีตลอดปีเลยเหรอเนี่ยฉันนี่มันโชคดีจังพวกเขาส่งเร็วมากเลยนะตอนนี้ฉันอยู่ในสวรรค์ของหมากฝรั่งแล้วล่ะขอบคุณมากเลยนะคะดูเหมือนว่าสาวไม่ค่อยมีเงินของเราก็ยังโชคดีเหมือนเคยเยี่ยมเลยมีหมากฝรั่งเต็มเลยอะฉันดูแล้วล่ะว่าจะใช้มันทำอะไรดีสวัสดีจ้ะที่รักทุกคนวันนี้ฉันจะมาโชว์ให้ทุกคนดูว่าหมากฝรั่งพวกนี้สามารถทำอะไรได้บ้างสาวไม่ค่อยมีเงินอย่างมีอามีไอเดียที่เจ๋งสุดๆเลยล่ะคุณแค่เอาหมากฝรั่งตอร์ติยาและที่กดป๊อแปะมาผสมเข้าด้วยกันแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วตอนนี้หมากฝรั่งที่กดป๊อแปะของคุณก็พร้อมที่จะให้เคี้ยวแล้วล่ะถ้าหมากฝรั่งเยอะขนาดนี้มันก็คงจะทำลายสถิติการเป่าลูกโป่งได้เลยฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าสาวคนนั้นจะมีคนกดไลค์เธอเยอะขนาดนี้คริสมานี่ทีสิฉันอยากได้วิดีโอแบบนั้นบ้างอะแต่เอาให้เจ๋งกว่านั้นร้อยเท่าเลยนะฉันอยากได้หมากฝรั่งเยอะที่สุดเท่าที่นายจะหาได้สาวสุดร่ำรวยเธอไม่อยากจะพลาดโอกาสที่เธอจะโด่งดังมาแล้วล่ะครับนี่นายล้อฉันเล่นหรือเปล่าเนี่ยแค่นี้มันไม่พอหรอกนะ ตอนนี้ไปเก็บที่พื้นเลยไป ไม่พอแค่นี้มันไม่พอผมอยากให้หมากฝรั่งระเบิดติดหัวเธอจังเลยคริสคราวหลังนายก็ควรจะระวังกว่านี้หน่อยนะนายกวาดหมากฝรั่งรวมไปกับน้องแมงมุมแปดขาแล้วล่ะ หามุมดีๆแล้วถ่ายได้เลยนะ แล้วก็อย่างที่คุณรู้นั่นแหละทุกอย่างมันไม่เคยเป็นไปตามแผนเลยสำหรับสาวสุดร่ำรวยที่โชคร้ายอย่างโรสอย่าลืมกด subscribe ช่องของเรากันด้วยนะคะทุกคนก็ต้องอยากจะโชคดีอยู่แล้วใช่ไหม นี่คุณอยากทดสอบความแม่นยำของคุณหน่อยไหมครับคุณมีโอกาสได้เงินหนึ่งร้อยดอลลาร์เลยนะนี่คริสช่วยรับทีสิ โอ้ขอเวลาผมเตรียมตัวแป๊บนะครับโรสเธอก็กำลังเล่นเกมอยู่เหมือนกันฉันจะโยนแล้วนะถ้าคุณจะเล่นเกมแบบนี้คุณก็ต้องระวังหน่อยนะไม่งั้นคนอื่นต้องลื่นล้มหัวแตกแน่เลย เธอทำได้ด้วยเหรอเนี่ย เฮ้ยนี่มันไม่แฟร์เลยอะเฮ้ยไม่ต้องห่วงนะจ๊ะฉันไม่เป็นไรหรอกนี่ครับรางวัลของคุณวู้ขอบคุณนะจ๊ะ เฮ้ยผมต้องเรียงขวดพวกนี้ใหม่อีกแล้วล่ะ คุณครับคุณเล่นเกมแบบนี้ที่นี่ไม่ได้นะครับแบบนี้คุณจะโดนปรับนะ แต่ดูเหมือนว่าโรสจะจริงจังกับการเล่นเบสบอลของเธอมากเลยล่ะ เออโอ้ไม่นะผมมาแล้วครับรอแป๊บหนึ่งนะครับดูเหมือนว่าบางคนจะได้ใบแดงแล้วล่ะพวกเรามีปัญหาแล้วล่ะครับคุณตำรวจเขารออยู่หน้าประตูนะครับเขามีบะหมี่เต็มหัวเลยอะโอ้พวกเราจะทำไงกันดีเนี่ยบางทีเงินอาจจะช่วยแก้ปัญหานี้ได้นะครับนายเอาไปจ่ายเขาเลยผมกลัวเขามากเลยครับคุณไปคุยกับเขาเองสิครับรับเงินแบบนี้ไปหน่อยดีไหมจ๊ะไม่เอาหรอกพวกคุณมากับผมเลยนะ กวาดตรงนั้นให้เรียบร้อยเลย นี่คุณจะไปไหนครับคุณผู้หญิงคุณยังทำไม่เสร็จเลยนะฉันแค่จะไปกวาดตรงนู้นหน่อยนะจ๊ะ นี่คือสูตรของพวกเราเอาส่วนผสมมาแล้วผสมกันได้เลยนะเข้าใจแล้วค่ะอืมฉันชอบสีนี้มากเลยอ่ะงั้นฉันใช้พวกมันก็แล้วกัน ไม่ โรส เธอหยิบผิดหลอดแล้วล่ะ หยุดเลยนะ ดูเหมือนสาวสุดร่ำรวยจะก่อเรื่องอีกแล้วล่ะ หรือว่าคราวนี้มีอาจะโชคดีอีกแล้วนะ อ้าว นี่มันเจ็บนะ วางลงเดี๋ยวนี้ เธอไม่ดูสูตรบนกระดานบ้างหรือไงฮะ ยูเรกา ตอนนี้ฉันเข้าใจทุกอย่างแล้วล่ะ เดี๋ยวเธอก็ทำห้องเรียนระเบิดหรอก การโดนแอปเปิลลูกนั้นกระแทกที่หัวทำให้มีอาเข้าใจทุกอย่างเกี่ยวกับเคมีขึ้นมาเลยล่ะ อยากรู้จังว่าเธอกำลังผสมอะไรอยู่นะ ฉันแค่ต้องใช้ส่วนผสมพวกนี้ แล้วก็ส่วนผสมสุดท้าย นั่นก็คือผมของฉันไง เรียบร้อยแล้ว เวทมนต์ของทรูมทรูมเมจิกได้เกิดขึ้นแล้ว ฉันทำทองคำแท่งแบบนี้ได้ด้วยล่ะ ดูเหมือนว่าความโชคดีจะอยู่ข้างมีอาเสมอเลยนะ ส่งแอปเปิลนั้นมาเลยนะคะ คุณชอบวิดีโอของเราไหม อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ช่องของเรา และกดกระดิ่งแจ้งเตือน ไว้เจอกัน